สวัสดีค่ะ ฐานิตย์แม่บ้านพอเพียงนะคะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พาเพื่อนๆเข้าสวนแล้วเราก็จะมาเก็บลำไยกัน ลำไยที่เหลือจากนกนะคะ เราก็ใส่ถุงไว้ได้แค่นี้ มาดูกันค่ะ ลูกใหญ่มากเลย เดี๋ยวเราจะแกะนะ เพราะว่าเราผูกไว้กันค้างคาวค่ะ นี่ เพื่อนๆดูลูกของเขาค่ะ สวยงามมาก แล้วก็ลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่กว่าเหรียญสิบบาทของเราอีกนะคะ แล้วสีสวยมาก เนื้อด้านในบอกเลยนะคะว่าอร่อยมาก แล้วก็หวานเจี๊ยบเลย หวานสุดๆเลยค่ะ หวานกว่าลำไยท้องตลาดที่เราเคยกิน เขาเรียกว่าลำไยปิงปองนะคะ แล้วก็หรือไม่ก็ลำไยลำไยเถา นี่ค่ะ แกะออกให้หมดเลย เดี๋ยววันนี้เราจะเก็บกันแล้ว เพราะว่าถ้าเก็บไว้นานต่อไปเขาเริ่มจะร่วงแล้วนะคะ งอมแล้ว นี่ ไม่ไม่ดกมากนะคะ ไม่ดกมาก เดี๋ยวให้ลุงเป็นคนเก็บให้ ด้านบนนะเราไม่ได้ห่อนะคะ เพราะฉะนั้นค้างคาวกินหมดเลย นั่นช่อของเขา บริเวณนี้ก็มี จริงๆแล้วต้องปลูกแบบ ปลูกให้แบบกว้างๆนะคะ ให้อยู่พื้นที่กว้างๆ แล้วก็ให้ให้แสงแดดเข้าส่องเข้าถึงมดแดงเยอะเลยค่ะ ขออนุญาตแกะแป๊บนึง นี่นะคะ เราก็จะได้ลักษณะนี้ แล้วถ้าเราไม่ได้เก็บนะคะ เพราะว่าเนี่ยเขาก็จะร่วง เนี่ย พอแก่แล้วเราไม่เก็บเขาจะร่วงทิ้ง นี่หลังจากแกะถุงออกแล้วนะคะ เราจะเห็นลูกชัดเจนมาก เพราะลูกเขาใหญ่ นี่ ภูมิใจมากเลย ปลูกลำไยแล้วได้กินเองนะคะ แล้วก็ลำไยชนิดนี้นะคะ เขาจะติดติดลูกก่อนแถวทางทางเหนือนะคะ ที่เขาปลูกประจำกันเนาะ แล้วก็สามารถติดลูกได้ประมาณ เดือนมิถุนากรกฎานะคะ ก็จะติดลูก คือติดดอกแล้วก็ติดลูกได้ไวมาก อยากแนะนำเพื่อนๆเลยนะคะ ถ้าใครต้องการหาผลไม้มาปลูกติดสวนนะคะ นี่เดี๋ยวจะให้ดูลักษณะต้นเขาอย่างที่เคยให้เห็นนะคะ ว่าก็จะเป็นลักษณะต้นแบบนี้ต้นเล็กๆ ไม่สูงนะคะ นี่ลุงเอาแกะออกอีกแล้ว นี่ตรงนี้ก็มีนะคะ ต้นนี้ปลูกจากเมล็ดนะคะ ปลูกมาประมาณสี่ปีแล้ว แล้วน้องก็โตได้แค่นี้นะคะ เพราะอยู่ในร่ม ปลูกจากเมล็ดปีกว่าๆก็ติดลูกแล้วค่ะ ลำไยชนิดนี้ ถ้าต้องการให้เขาแบบเป็นพุ่มสวยนะคะ ควรจะทำค้างดีกว่าเนาะ แล้วก็ตัดแต่งกิ่งไม้รอบๆข้างไม่ให้ไม่ให้มา มาทับเขาอะค่ะ อันเนี้ยอยู่ที่พื้นเลย เพราะลูกเขาใหญ่แล้วก็มีน้ำหนักเยอะ ช่อนี้หนักไม่กี่ลูกเองนะคะ น่าจะหนักได้ถึงครึ่งกิโลกรัมนะคะ นี่ เพราะว่าหนัก ดูวางก็ถึงพื้นเลย ลองหามาปลูกติดสวนกันนะคะ ชื่อว่าลำไยเถาหรือลำไยปิงปองค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อด้านในนะคะเพื่อนๆ เก็บลูกไหนดี เอาลูกนี้นะคะ ลูกนี้นะ นี่ ดูความใหญ่ค่ะ ดูหัวแม่มือ ใหญ่มาก และนี่คือเนื้อด้านในของเขานะคะ เนื้อใสๆ แล้วก็มีความฉ่ำน้ำนะคะ หวานมาก คนเป็นโรคเบาหวานนะคะ แนะนำให้ทานน้อยๆเนาะ นี่ อยู่กับพื้นกันเลย เดี๋ยวจะให้ดูเมล็ดด้านในนะคะ เราจะใช้เมล็ดด้านในเพาะกัน อันนี้กินเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เหลือเมล็ดด้านในนะคะ คายออกมาแล้ว เพื่อนๆสังเกตดูเปลือกค่ะ บางมาก เปลือกเขาบางมาก แล้วก็นี่นะคะ กดดึงๆเลย นี่ค่ะ อย่าลืมหามาปลูกติดสวนกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ